สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ จากเด็กสลัมสู่ปรมาจารย์ เปิดเรื่องราวชีวิต ครูมืด ประสาท หลังจากไปอย่างสงบ สิ้นชื่อปรมาจารย์ เปิดเรื่องราวชีวิต ครูมืด ประสาททองอลาม หลังเสียชีวิตจากไปอย่างสงบ สิ้นชื่อ ปรมาจารย์ แห่งการนาฏยสังคีตไทย นับว่าเป็นความสูญเสียบุคคลในวงการบันเทิงอีกท่าน ครูมืด ประสาททองอลามเสียชีวิต สิ้นแล้วปรมาจารย์แห่งการนาฏยสังคีตไทย เมื่อมีรายงานจากสำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา กรมศิลปากร โพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเสียใจ ต่อการจากไปของครูมืด ประสาททองอลาม ปรมาจารย์แห่งการนาฏยสังคีตไทย สำหรับเรื่องราวชีวิตของครูมืด จากเด็กสลัม สู่ปรมาจารย์ด้านวัฒนธรรม ชีวิตเคยลำบากถึงขนาดต้องขอข้าววัดกิน บ้านที่อยู่หลังคาติดกันหมด เป็นบ้านที่เช่าเขาอยู่ อาศัยอยู่ข้างวัด แต่บังเอิญถิ่นที่ตนอยู่ ถึงแม้จะห่างไกลความเจริญ แต่คนที่อยู่เป็นบุคคลทรงความรู้ และศิลปินแห่งชาติเยอะมาก จึงมีโอกาสเข้าไปเรียนดนตรีนาฏศิลป์ ซึ่งเริ่มจากการที่คุณปู่เป็นนักดนตรีไทย ครูมืดเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนาฏศิลป์ในสาขาดุริยางค์ไทย ในขณะที่ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนนาฏศิลป์นั้น ครูมืดได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนในพระอุปถัมภ์ของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้า เฉลิมพลทิฆัมพร ซึ่งมีดำริให้คัดเลือกเด็กนักเรียน มาทำการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยทุกแขนง ทั้งการเรียนโขน ลิเก สวด แหล่ หี่ กล่อม การพากย์โขนละคร รวมทั้งการแสดงจำอวด โดยมีอาจารย์เสรีหวังในธรรม บรมครู ด้านนาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ดูแลและถ่ายทอดวิชาความรู้ ทำให้ครูมืดได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้ในศาสตร์แห่งนาฏศิลป์ไทย จากอาจารย์เสรีหวังในธรรม และได้รับการยอมรับว่าเป็นศิษย์เอกคนสำคัญของอาจารย์เสรีหวังในธรรม และนี่เองทำให้ครูมืดได้สั่งสมความรู้และประสบการณ์ในการแสดงโขน รวมทั้งเติบโตในตำแหน่งทางราชการ จนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งหัวหน้างานกลุ่มวิจัยพัฒนางาน และการแสดง สำนักงานสังคีตไทย กรมศิลปากร ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ